ยาเอ้ยยาเสพติด มันมีพิษมหันตภัย ขอแรงพี่น้องคนไทยล้างมันให้สิ้นไปเจ้ายาเสพติด
พื้นที่ปลอดภัยไม่มีคนหน้าใหม่เพราะคนรุ่นใหม่ไม่ใช้ยาเสพติดยาเสพติดจะพินาศคนไทยทั้งชาติต้องร่วมมือกันยาเสพติดทำลายชีวิตสังคมมืดมิดถ้าคิดติดยายาเสพติดเป็นภัยร้ายแรงต่อสุขภาพกายสุขภาพจิตส่งผลกระทบต่อสังคมเศรษฐกิจและความเจริญของประเทศชาติองค์การบริหารส่วนตำบลวังตะกูภายใต้การบริหารงานของนายจรูญดาราสมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังตะกูร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจวังตะกูเรือนจำกลางนครปฐมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังตะกูขนส่งจังหวัดนครปฐมโรงเรียนศรีวิชัยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังตะกูกำนันผู้ใหญ่บ้านนำโดยกำนันมยุรีช่างเกวียนกำนันตำบลวังตะกูและหน่วยงานราชการขอเชิญชวนเด็กเยาวชนประชาชนทุกภาคส่วนร่วมสวมเสื้อสีขาวแสดงพลังต่อต้านยาเสพติดประชาสัมพันธ์สร้างความรับรู้ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ยี่สิบหก มิถุนายนวันต่อต้านยาเสพติดโลกไม่อยากให้ลูกหลานตกเป็นทาสยาเสพติดหยุดเสพหยุดซื้อหยุดขายเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิดตลอดไปเราเชื่อว่าทุกคนทำได้ด้วยความปรารถนาดีจากองค์การบริหารส่วนตำบลวังตะกู
รักในหลวงห่วงลูกหลานช่วยกันต้านยาเสพติด ไม่คิดไม่ซื้อไม่ขาย คนเสพก็ตายละคนขายติดคุก พวกเราช่วยกันต่อต้านข้าราชการประชาชนทั่วไป ช่วยกันอย่าเห็นแก่ได้เพื่อโลกล้านไทยของเราทุกคน อย่าให้คนอื่นเขาด่ามาสร้างคุณค่ากันด้วยเหตุผล เลิกละเสียเถิดทุกคน แล้วมาเริ่มต้นสร้างสรรค์ความดีรักในหลวงห่วงลูกหลานช่วยกันต้านยาเสพติด ไม่คิดไม่ซื้อไม่ขาย คนเสพก็ตายละคนขายติดคุก